ก็สำหรับบทลินนะคะ เป็นบทที่ ยากมากเลยค่ะ คือเอาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สองของเน่ด้วย ประสบการณ์เราก็ค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นๆมากเลย เอ่อ ก็เป็นบทที่ยากที่ท้าทายมาก เพราะว่าก็เป็นเป็นคนดำเนินดำเนินเรื่องเรื่องราวทั้งหมดค่ะ แล้วก็เอ่อได้ร่วมเล่นกับนักแสดงที่ที่มีความสามารถมากๆ แล้วก็ อืมมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ได้ทำในชีวิตจริง แต่ว่าเราเราต้องมาทำในซีรีส์ด้วย อย่างอย่างเช่นการการโกงเนี่ยแหละค่ะ เรา เราได้ ได้ทำหลายอย่างเลยในเรื่องนี้ค่ะ
มันต้องแบบทำการบ้านหนักแค่ไหนคะไปฝึกกับตัวเองหรือต้องไปดูอะไรยังไงบ้าง
ทำการบ้านหนักแค่ไหนเออจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับบทลินมาเนี่ยผู้กำกับก็บอกว่าไม่อยากให้เราไปไปดูในเวอร์ชันหนังอีก เพราะว่าเออก็กลัวว่ามันจะเป็นภาพจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีการเวิร์กช็อปกันระหว่างนักแสดง มีทั้งเดี่ยว มีทั้งกลุ่ม มีทั้งคู่กับเจ้านาย กับพี่ไอซ์กับนาน่า แล้วก็กับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่แท่งพี่อุ๋มก็มีค่ะ ก็จริงๆเหมือนจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันมากกว่า แล้วก็ส่วนมากก็จะแลกเปลี่ยนกับผู้กำกับดูว่าเออมี background อะไรบ้างที่เราเราควรจะต้องเออจำสำหรับ ไม่ใช่จำสิเข้าใจสำหรับตัวละครลินนะคะ
อย่าง
ก็พอดี
อย่างพี่ ๆ มีการสอนอะไรยังไงบ้างคะ บอกเคล็ดลับอะไรยังไง
พี่ๆที่เป็นนักแสดงใช่ไหมคะเอ่อ
ใช่
จริงๆถ้าบอกเป็นเคล็ดลับเลยเนี่ย ไม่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 ได้มีมามาบอกอะไรขนาดนั้นค่ะจะเป็นในกองก็จะเป็นบรรยากาศสนุกสนานทุกคนคือ having fun มากทุกคนแบบพี่วิลลี่อย่างเงี้ยก็จะแกล้งตลอดเวลาพี่แท่งเหมือนกันพี่แท่งเวลาหนูจะเข้าซีนพี่แท่งก็ชอบแบบเฮฮาตลอดเขาก็จะเข้ามากอดเข้ามาเหมือนแสดงความรักรู้สึกเลยว่าเล่นกับพี่แท่งรู้สึกเหมือนเขาเป็นพ่อหนูจริงๆค่ะ แล้วก็พี่อุ๋มอย่างเงี้ยพี่อุ๋มก็มีที่แบบ ใจดีมากๆซื้อขนมเลี้ยงเอ่ยช่วยนู่นช่วยนี่แล้วก็แบบชวนถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ใจดีมากแล้วก็เอ่อ ไม่ ไม่น้อยเลยเวลาที่ที่เน่ทำไม่ได้เพราะเราเราเราต้องเล่นหลายเทคมากถ้าเทียบกับเขาค่ะเอ่อก็ไม่น้อยแล้วก็ เปิดรับพวกหนูเข้าไปเต็มที่มากเลยค่ะ
มีแบบว่าแอบจำเทคนิคพวกพี่ๆเขามาใช้กับเราบ้างไหมคะ
มีสิคะ <laughs> มีค่ะเอ่อ จริงๆ คือมันเหมือนเป็นการที่คืออย่างพี่ๆเขามีประสบการณ์แล้วเขาสามารถแบบดีดนิ้วแล้วก็เข้าไปสวมบทบาทได้เลยใช่ไหมคะของเน่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเราเห็นความความเก่งความความพยายามของเขาเราก็เราก็รู้สึกว่าโอเคเราเราเหมือนเราได้รับพลังอะไรบางอย่างเราเราจะตั้งสมาธินะเราจะเต็มที่กับบทก่อนเข้าซีนแล้วก็เอ่ ในอะไรบางอย่างที่ถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะเราอยากที่จะเข้าใจและทำมันให้ออกมาให้ได้แบบเป็นที่พึงเป็นที่พึงพอใจเราก็จะไปถามผู้กำกับเลยว่าเออตรงไหนที่ที่เราแบบควรจะแก้หรือปรับความเข้าใจไหมอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อให้งานมันออกมาดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างออกเป็นนักแสดงเต็มตัวจริงจังแบบเดินสายนี้แล้วสักพักหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม จริงๆก็เอ่อ จริงๆจริงๆเอาเอาตรงๆตอนนี้ถ้าพูดถึงชีวิตประจำวันการทำงานก็ก็ยังมีที่ที่เนี่ยยังต้องรับผิดชอบส่วนงานวงอยู่นะคะของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อยู่ค่ะเอ่อเราก็ อืม ตอนนี้จริงๆก็มีแค่แค่นี้แหละค่ะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเราก็แค่เอ่อมีซิงเกิลที่เก้าของวงแล้วก็มีซีรีส์ที่ที่ต้องมาโปรโมทกันในช่วงนี้อะค่ะก็ happy ดีค่ะ
คือเรายัง ยังขึ้นโชว์กับเพื่อน ๆ คนอื่นป ปกติเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะก็ในในซิงเกิลที่เก้า Heavy Rotation เนี่ยเน่จะจะยังเป็น part part หนึ่งของของเพลงอยู่ค่ะก็เป็นซิงเกิลที่มาจาก General Election ด้วยที่แฟนคลับแบบช่วยกันสนับสนุนเราเข้ามาแล้วก็จะทำให้เต็มที่จนจนถึงเอ่อหน้าที่สุดท้ายของซิงเกิลค่ะ
อืม คือถ้าหน้าที่สุดท้ายของซิงเกิลคือเพลงจบ ก็คือเราอาจจะมาผันตัวเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวแล้ว ถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วก็บวกกับเน่เน่คุยกับคุณแม่คือเราเรา
อืม ค่ะ
drop มาสองปีแล้วค่ะ drop ที่เรียนมหาลัยมาสองปีแล้วเราก็เลยอยากที่จะไปกลับไปเรียนด้วยค่ะกลับไปบริหารให้มันสามารถเรียนได้แล้วก็ทำงานได้ด้วยพร้อมกันค่ะ
อืม อย่างล่าสุดครบรอบวันเกิดเป็นยังไงบ้างคะ
ครบรอบเลยนะคะ
วันเกิดใช่
วันเกิดหนูเหรอคะ
อืม
ใช่วันวันที่สี่ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
<chuckles> ตกใจ เป็นยังไงบ้างคะความพิเศษของวันเกิด
ไม่แค่ตกใจ ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะเอ่มมี
มีไหมคะปีนี้มีความพิเศษไหม?
จริงๆถ้าส่วนตัวเนี่ยนะคะเราเราไม่ได้ทำอะไรมากเลยเราก็ hang out อยู่กับเอ่อ spend time อยู่กับที่บ้านค่ะอยู่กับน้องสาวไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อมีกินเค้กกินเค้กเลี้ยงฉลองทั่วไปค่ะแต่ว่า แล้วก็มีแฟนๆทำทำ
อานิทรรศการใช่ไหมอาเป็นยังไงบ้างคะ?
ใช่โอ้ยพี่คุณพี่รู้ <laughs> ทำนิทรรศการเป็นนิทรรศการออนไลน์ค่ะ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังสักนิดค่ะ
โอ้มันเป็นโปรเจกต์วันเกิดที่ที่เหมือนแฟนๆก็ซุ่มทำให้เรามั้งคะ ทำเป็นนิทรรศการออนไลน์คือนี่ไม่รู้เหมือนกันเป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากในในตอนนี้นะที่เขาสามารถเหมือนเป็นเว็บไซต์แล้วก็สร้างนิทรรศการแบบออนไลน์เหมือน virtual ที่เราสามารถเหมือนไปเดินดูนิทรรศการเหมือนเดินเดินดูหอศิลป์อะไรอย่างเงี้ยได้เลย ก็มันเจ๋งมากค่ะเขาเล่าเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าวง บี เอ็น เค เขียนเลยแบบเกี่ยวกับ catchphrase เกี่ยวกับความเป็นเราสิ่งที่เราเคยพูด speech ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เราก็ซึ้งค่ะหนูอะหนูดูครั้งแรกหนูหนูร้องไห้เลยเพราะว่ามันรวบรวมรูปตั้งแต่แบบ แรกจริงๆไม่ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่กับเรามานานขนาดนี้จริงๆค่ะ
คือวินาทีนั้นที่เห็นก็ประทับใจ ตกใจไหมที่ว่าเออแฟนๆทำให้ขนาดนี้
ค่ะ ตกตกใจมากเซอร์ไพรส์มากค่ะนี่ขอบขอบคุณมากมากทุกคนนะคะที่ที่ที่ดูอยู่แล้วก็ที่ทำสนับสนุนเน่ค่ะเน่ขอบคุณมากจริงๆที่ เอ่อที่เอ็นดูแล้วก็แล้วก็ยังยังไม่ลืมวันเกิดหนู <laughs> ค่ะ
ย้อนกลับไปตอนแบบว่าตอนที่ตัดสินใจประกาศ
ค่ะ
อัดคลิปแล้วก็แบบว่าประกาศออกมาว่าเราจะมาเดินสายนักแสดงเนี้ยตอนนั้นมันพอหลังจากนั้นเราเป็นยังไงบ้างอะ
หมายถึงชีวิตหลังจากที่ประกาศไปแล้วเหรอคะ
หมายถึง อืมแต่ว่าวันนั้นที่แบบประกาศแล้วแบบแฟนๆก็บางคนส่วนก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงบ้างหรือแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
อ๋อ โอ้แฟนๆมาก็มาทุกช่องช่องทางเลยโซเชียลมีเดีย จริงๆเอ่อเท่าที่เน่เท่าเท่าที่เรารู้มานะคะ เราเป็นคนค่อนข้างกับในวงเนี่ยเราค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้ว ด้วยความที่เราเป็น character แบบนี้อาจจะไม่ได้ดูญี่ปุ่งญี่ปุ่นมาก คนก็จะเห็นว่าเราเป็นคนแบบนี้แล้วเราก็มีเอ่ออาจจะมี potential ที่อาจจะดูเหมือนเป็นนักแสดงที่ดูแบบสามารถ perform ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ ค่อนข้างยินดีกับเราแล้วก็ support เรามากถ้าเราจะไปในในสายอื่นๆค่ะจริงๆไม่ว่าสายไหนอ่ะคือมีหลายคนพูดกับเน่เสมอเลยว่า เออเรารู้ว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วเราก็ขอบคุณมากที่เขาแบบเข้าใจเราว่าเออเรา เรามีเหตุผลนะกับการตัดสินใจทุกอย่างแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคน happy กับการตัดสินใจของเราแหละไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนค่ะ
ท้ายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะ
บอกอะไรกับแฟนคลับเหรอคะโอ้เยอะเลยค่ะก็คงขอบคุณที่เอ่อ ที่มอบที่มอบแต่พลังงานดีๆให้หนูเอ่อมีแต่ความหวังดีเสมอให้หนูค่ะมันมัน มันเกินจะจะจะอธิบายได้ค่ะมัน บางทีหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ deserve กับสิ่งที่หนูได้รับเท่าไหร่เพราะว่าเราเองอาจจะเป็นเด็กที่ประสบการณ์น้อยแล้วเราก็ไม่รู้วิธีการรับมือหรือดีลหรือมอบความรักให้กับทุกคนได้อย่างเพียงพอก็ขอบคุณขอบคุณมากๆที่ที่ยังอยู่ด้วยกันมาแล้วก็เอ่อเคารพในการตัดสินใจของเน่ค่ะเน่ก็ ยังเห็นทุกคนอยากจะเป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วก็ having fun เย่กับทุกคนค่ะ